สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีกับข้าวนะครับมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับวันนี้เรามีแต่ปลานะครับผมเรามี
อันนี้ก็ลาบปลา
ลาบปลาดุกนะครับผมแล้วก็มี
ปลาเผา
ปลานิลเผานะครับมีน้ำจิ้มสองอย่างนะครับผมน้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมมาเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเลยนะครับผมบรรยากาศวันนี้ฝนมันเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดคุณผู้ชม
เป็นตาแซ่บใช่ไหม อึมครึม
เรา อาหารต้องใช้เวลากระชับไอ
เร่งรีบหน่อย
เร่งรีบหน่อยอ่ะข้าวเหนียว วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับผมลาบปลาดุกสี่ตัว
เดี๋ยวร้อน
โอ้ยผักก็มีแค่นี้นะครับผม <laughs> มา ลุย
ผมอยากพอดีเลยลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกก่อนเลยลาบมาเสร็จๆร้อนเลยคุณผู้ชมแม่ลาบให้นะครับวันนี้
อืม
นี
โอ้แซ่บ
่ อือหือ อร่อย
เอาวางไว้ดีกว่า
อืมลอง
เหมือนจังหวัดเราจะตกช้าที่สุดไหมพี่เกม
หืม
จังหวัดอื่นเขาตกกันเสร็จหมดแล้วนะฝนนะใช่
เนาะ มี
จังหวัดเราเนี่ยตกช้าสุดแล้ว
มีตกเสร็จตกไม่เสร็จด้วยเหรอ
จังหวัดอื่นมันตกหมดแล้วไงมันร้อนแล้วอ่ะ
เหรอ
จังหวัดเราเพิ่งตกเนี่ยเพิ่งฝนแบบแผ่
อืม ก็มีคนแบบนี้อยู่ในจังหวัดไงคุณผู้ชม
คนหล่อๆครับ
อืมก็เลยตกช้านิดนึง
ก็ดูเอาอ่ะ
ที่แรกกะว่าจะไม่อยากจะตกหรอกชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ย ก็เลยไป ก็เลยตกให้
เขาทำข้าวโพดทำอะไรกันเนี้ยเลยตกออกมา
โอ้ยปลานิล ไม่ต้องกินมั่งปลานิลอ่ะ
เอาเอามาทำอย่างนะ
<laughs>
กิน
อันนี้ปลาอบโอ่งนะครับคุณผู้ชมไม่ได้ปลาเผา อืมอร่อย
ก็ว่าทำไมไม่ไหม้
มากมาก เอาไปห้างนี้นะ โอ้
ฝน มีแต่ก้างเลยเอามาให้ หยิกตรงท้องมาเหรอ
อืม
อร่อย ชอบชอบน้ำจิ้มมันเนี่ย
แต่ซีฟู้ดเจ้านี่อร่อยนะ อืมซีฟู้ดเจ้าเนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้มันจะเข้าไหว
ก็
ไม่เคยลองกินกับปลาปลาเลย อืม อืมอร่อยกว่าอันนี้
เอาเหรอ อืม
หอมดีคุณผู้ชม เออจะออกอีกไหมเนี่ยฝนตกเนี่ย
มาเอาแล้วมันมีแล้ว
ไม่ออกแล้ว เห็ดก็น่าจะหมดนะมั้งพี่
เห็ดดอกเห็ดดอกก็คือเห็ดอันนี้ไงเห็ดไข่เห็ดอะไรพวกนี้คุณผู้ชม
ให้มันมีดอกใหญ่ๆ
ที่ที่มันบานอ่ะ
อ่า
แต่เห็ดหอมไม่มีแล้ว
อืม แล้วถ้าเห็ดถอบนี่มันแบบว่ามันโตขึ้นมามันจะเป็นเป็นดอกไหมพี่หรือว่าเป็นอย่างนั้นจนแก่ไปเลย
โตมามันก็แก่
คือดำไปเลยเสียไปเลย อ๋อ
มันก็ระเบิด
คือคิดว่าจะโป่งออกมาเป็นเห็ดใหม่
มันก็เห็นไหม มันแก่ปุ๊บมันก็จะแตก แตกปุ๊บมันก็เป็นเป็นผงเป็นผงมันกระจายไปเลยเขาเนี่ย
สีดำๆมันอ่ะ อ๋อแบบเชื้อเห็ด อ๋อ
อืมเต็มแขนเลยนะ
ฝนฝนฝน อืม
บอกเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
ก็ดีเลย
เหรอ
อืม
ไม่เผ็ดเลย
แอบแอบเผ็ดน้อยไปนิดนึงผมเลยต้องจิ้มนะ
อืมไม่เผ็ดเอาน้ำพริกลาบมาใส่
แต่อย่างอื่นพอดีนะ ขาดเผ็ดอย่างเดียวคุณผู้ชม
เผ็ดเยอะเดี๋ยวก็กินไม่ได้คุณผู้ชมเผ็ดเกิน เดี๋ยวคนอื่นเขากินไม่ได้ เดี๋ยวไปใส่ทีหลัง ลาบปลาดุกนี่เป็นของชอบผมเลยนะลาบปลาดุกไม่รู้เป็นอะไรผมชอบปลาดุก
ชอบหมดอ่ะเพื่อน
ลาบปลาดุกไอ้จิ้มน้ำปลาก็อร่อย
ปลาดุกย่างปลาดุกเผาอะไรเงี้ย เนี่ยมันต้องจิ้มอย่างเงี้ย
มันต้องกินกับปลานิล อืมอร่อย วันนี้ฝนมันตกก็เลยได้ผักกับลาบมาน้อยนิดนึงครับทุกคน ทีแรกผมกะว่าจะกินกับลาบปลาอร่อยอร่อยผักเยอะๆ เอาผักไอ้ ยอดใบมะกรูดมาทอดด้วยอะไรเงี้ย
ในเมืองน่าจะตกหนักเลยนะผมว่าเนี่ย มันมืดมาไกลเลย รสคล้ายๆของยายผมเลย มันเหมือนกันแหละ ลองจิ้มซีฟู้ด
แต่
อย่างลำ
แต่บะเพ็ด
<laughs> ลองจิ้มซีฟู้ด
อืม ผมเอาน้ำพริกลาบ
<laughs> ไม่สะใจไงคุณผู้ชมต้องเติมต้องเติม อ่ะให้ผมกินรอ
มันต้องจิ้มกับน้ำพริกลาบเพียวๆเลย
โอ้เอามาเป็นถุงเลย
นี่
อันนะอันนะ
นี่จิ้ม แล้วเราก็จิ้มเลยคุณผู้ชมไม่ต้องคน
เพิ่มความซีดเนาะ
อ่าเดี๋ยวนนเผ็ดร้องไห้ คำไหนอยากเผ็ดก็ก็จ้ำคำนึงไม่อยากเผ็ดก็ไม่ต้องจ้ำ เดี๋ยวคุกไปเดี๋ยวก็ร้องไห้คุณผู้ชม ทำเด็กอ่อนไงเด็กอ่อน
เฮ้ยดูลูกแกเหรอ
เออเด็กอ่อนอยู่ รับประสบการณ์ด้วย
เราประสบการณ์เยอะครับ แต่เรื่องเผ็ดนี่ไม่ค่อยสู้แล้วช่วงนี้
ป๊าด อื
อืม
ม
มันต้องอย่างนี้
อืม ปลานิลบ่ค่อยอยากเลยบ่
อันนี้มันอร่อยกว่า
ไม่ต้องใส่ก้างไง
ใช่ใช่ สับมาละเอียดคุณผู้ชมกล้ามเละหมดแล้ว อืม เนี่ยพอฝนตกก็จะเป็นอย่างเงี้ยยุงอะจำนะ มาละเหงื่อ เริ่มมาละ ครับ กินปลานิลหน่อย
น้ำพริกลาบอร่อยคุณผู้ชม เจ้าเนี้ย ผมต้องขับรถไปซื้อให้ แถวนู่นนะสีสูบไกลบ้านมากเลยแต่บ้านเราไม่อร่อย
เครื่องมันไม่ครบนะ อุ้ย ข้าว <laughs> อืมอ่ะ เจอหิน <laughs> กัดดังกบเลยมากับข้าวอ่ะ
แต่ได้เคี่ยวหักของซี่เนาะ
ฟันกรามไม่หักหรอก ทำอะไร มันต้องจามเนี่ย เนี่ยบอกผมอ่อนหน่อยเห็นไหมน้ำพริกติดมาเป็นก้อนเลย
เอาละ
ฮะ
ที่ข้านโจ๊กเถอะ
<laughs>
เข้ามาแล้วอ่ะ
กินปลาไง
ผักกลับก็ไม่มีแล้วคุณผู้ชม
แตงกวานั้นไม่มีหรอ
อืมอยู่ในตู้บุญ
ติดเชื้อ
แตงกวาก็มีอยู่ในตู้ อืมลืมแตงกวาอีกแล้ว ไหนอะไอ้น้ำพริกลาบอยู่ไหน
ลองลองลืม
ขอเน้นๆสักกำเถอะ
อือหือ โอ้ยโอ้ย ดิเข้าตา
ตาไม่หลบเอง เนาะคุณผู้ชม
อ้าวบอกเน้นๆนะเอานิดเดียว
นี่ไงเน้นๆเลยคำหนึ่งเลยเอา
อ่า กูแสบเลย
นอน นอน
แสบตา
เร็วเร็ว นี่เลยเน้นๆเร็ว
เอารถ โอ้โห บาดเข้าบุมีซ้ำ
อือหือ
สะใจ แซ่บ เหงื่อมา
อร่อย แซ่บ แซ่บเวอร์
แซ่บเบอร์ อ๋อ ซื้อข้าวเนาะ
เดี๋ยวก็ไปเอาข้าวมาใหม่เมื่อกี้พี่แวะเอามาแค่ครึ่งกิโล
ยังบ่ถึงได้อิ่ม
กลัวว่าไม่กลัวว่าไม่ใครกินเนี่ย โอ้โหยังเหลือเยอะเลยคุณผู้ชม ลาบปลาโอเค โอเคครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินข้าวกับลาบปลาด้วยกันนะครับผมวันนี้ผักก็หมดเลยนะครับผมข้าวเหนียวก็ครึ่งกิโลก็พอดีครับผมอิ่มพอดีแหละเนาะวันนี้ก็อิ่มแล้วก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมในจบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปครับวันนี้สวัสดีคร
ก็เลี่ยง เลยคัรับบ๊ายบาย
บ